นะครับ
ได้ไม่ใช่
มาเลยครับเอามาเลย
ไม่ใช่พี่มาแตะตัวผมไม่ได้เดี๋ยว
ทำไมแต่คุณไม่ได้ทำไมจะแตะไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ถ้าพี่ขอดูผมให้ดูได้
ดูมา
แล้วเมื่อกี้พี่
เอาบัตรมา
เมื่อกี้พี่ไม่ให้ผมดูพี่จะ
ไม่ใช่แล้วก็พี่มาดึงกุญแจผม
เมื่อกี้พี่ไม่ดูพี่จะ
เอาบัตรประชาชนมา
พี่มาดึงกุญแจผมได้ไงอ่ะตรวจ
คุยกันเนี่ย
บัตรประชาชนมา
ผมก็ให้ตรวจแล้วเนี่ย
บัตรประชาชนมา
นี่มาประชาชนผม
ไลฟ์สดใช่ไหมเอามา
ไหนผมไลฟ์สดอะไร
เอาถ่ายรูปปะ เดี๋ยวถ้า คุณไปไลฟ์สดคุณอะไรเนี่ยคุณถ่ายผมใช่ไหมคุณขออนุญาตใครคุณขออนุญาตใคร
ผมไม่ได้ขออนุญาตใครหรอก
ขออนุญาตใครขออนุญาตผมเปล่าขออนุญาตผมไหม
ไม่ใช่มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนไหม
สิทธิ์อะไรของคุณเอาคุณพูดมาสิทธิ์อะไร
ไม่
เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ครับ
อันนี้สิทธิ์ของตำรวจเหมือนกัน
ก็ใช่ก็ผมก็ทำงานไปก็ทำงานเรื่องของคุณไป
เจ้าหน้าที่ทำ
มาเอา อยากมีปัญหามาเอา ชอบใช่ไหม มุดโซเชียลนี่ชอบใช่ไหม
ไม่ใช่ผมก็มีสิทธิ์บ้างแล้วอยู่ดีมาดึงกุญแจรถผมบอกขอดูบัตรผมก็เอาเป๋าให้ดูผมก็หยิบเป๋าอยู่
เขาขอคุณดูเดี๋ยวกี้คุณไม่ให้ดู
ผมบอกตรงไหนไม่ให้ดู
แล้วคุณไลฟ์สดอะคุณให้ใคร
ผมไลฟ์สดอะไรผมถ่ายวิดีโอผมก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนดิ
ป้องกันเรื่องอะไรนี่ตำรวจ
ผมก็รู้ว่าเป็นตำรวจไง
กูไม่ใช่โจร
ก็ผมรู้ว่าตำรวจแล้วผมไม่มีสิทธิ์ถ่ายเหรอ ผมไม่ได้ไปถ่ายด่านถ่ายอะไรนี่
ขออนุญาตใครอะแล้วขออนุญาตใครอะ
ผมต้องขออนุญาตพี่ตำรวจทำหน้าที่อยู่
ฮะสิทธิ์อะไรสิทธิ์อะไรว่าสิทธิ์อะไรที่ว่าขออนุญาตสิทธิ์อะไรมาขอถ่ายตำรวจอะขอถ่ายไหม
ไม่ใช่อ้าว
แล้วสิทธิ์อะไรพูดสิทธิ์มา เป็นประชาชนพูดสิทธิ์ประชาชนมาหน้าที่พลเมืองคนไทยคืออะไร
ไม่ใช่ก็ทำตามระเบียบไง
หน้าที่ประชาชนคืออะไร
ทำตามระเบียบไง
ระเบียบอะไร
ระเบียบของกฎหมายไง
กฎหมายอะไร กฎหมายอะไร
ไม่ใช่หรอกคุณมาทำแบบนี้ไม่ถูกหรอกจริง
ทำไมยังไม่ถูกคุณจะถูกไหมล่ะ
ก็
หน้าที่พลเมืองไม่จักหน้าที่พลเมืองคือ
อ้าวผมให้ตรวจ
ปฏิบัติหน้าที่ของประชาชน
คุณ ใช่ผมขอตรวจผมให้ตรวจไหม
นี่ตำรวจ
ไม่ตรวจแล้วเมื่อกี้พี่จะขึ้นรถไปผมขอพี่ก็ไม่จบให้ผมดู
ก็บอกผมจะหยิบเป๋าให้ดูแล้วคุณมาดึงกุญแจปุ๊บ
อย่าทำตัวมีปัญหา อย่าทำตัวมีปัญหา
ผมไม่มีทำตัวมีปัญหาหรอก
ถ่ายคลิปถ่ายครับ
จริง
อย่า อยู่ระยองอย่ามีปัญหา คุณยังเจอผมอีกนาน ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้วันเดียว
ใช่ผมก็อยู่ระยองผมอยู่เนี่ยเองทำมานี่เองผมอยู่หนองมหาดเนี่ย
มึงโดนระยองเปล่า
ผมระยองครับ
ระยองแท้ไหม
ระยองแท้ครับ
อยู่นานเนี่ยขนาดไหนมึงอ่ะ
ผมอยู่มานานแล้วครับผมอยู่แต่เกิดครับผม
ฮะ มึงยังเจอกูแน่ๆ
นี่
อย่าทำเป็นหัวหมออยู่ระยองอ่ะ
ผมไม่ได้หัวหมอแล้วก็มาอยู่นี่มาดึงของผมได้ไงอ่ะ
คนระยองไม่เคยหัวหมออ่ะ นะ
แล้วมาดึงกุญแจผมได้ไงก็ผมก็บอกว่าขอดูบัตรผมก็ให้ดูบัตรแล้วมาดึงแบบนี้ดึงได้เหรอ
เขาขอคุณดูคุณไม่ให้ดู
ผมบอกตอนไหนผมไม่ให้ดูก็ผมบอกว่าเนี่ยผม
ผมถึงเดินมา
กี้พี่
จะหยิบเป๋าให้
ก็ผมเห็นอยู่
ผมขออนุญาตดูอยู่
แต่ผมจะเดินไปทำไมอ่ะ
กล่องผมมีกล่องผมมี
โอเค
ไม่ต้องกลัวผมทายอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวเหมือนกันถ้าโพสต์ไม่ดีคอมเมนต์มาไม่ดีกูออกหมายจับมึงเหมือนกัน
ตามนั้นครับผมตามนั้นครับ
ลองดู